Give it to me like.
ค่ะเดี๋ยวเราก็จะมาดูวิธีการสร้าง class point บน PowerPoint กันนะคะ อันดับแรกนะคะก็จะให้ทุกคนนะคะคลิกไปที่ Google Chrome นะคะ เพื่อทำการ download class point นะคะ อ่ะพอเข้า Google แล้วถ้าให้ทุกคนนะคะพิมพ์ว่า class point นะคะ โอเค Enter เลยค่ะ อ่าแล้วก็จะขึ้นในหน้านี้นะคะ เราก็ไปที่ฟรีดาวน์โหลดนะคะ ก็จะ download class point ฟรีนะคะ ให้ทุกคนคลิกไปเลย ทีนี้ก็จะปรากฏหน้าต่างนะคะ ให้ทุกคน ใส่ชื่อนะคะ อีเมลของตัวเอง แล้วก็ทำการดาวน์โหลดได้เลยค่ะ อ่าดูทางซ้ายมือนะคะ ก็จะมี ไฟล์นะคะที่กำลังดาวน์โหลดออกมานะคะ รอให้ทุกคนรอสักครู่นะคะ ในแท็บนี้นะคะก็จะมีทั้งหมด สาม ขั้นตอนก็คือการดาวน์โหลดนะคะ install แล้วก็ Sign up นะคะ ก็หมายความว่าทุกคนจะต้องดาวน์โหลดติดตั้งนะคะ แล้วก็ล็อกอินเข้าระบบนะคะ เพื่อทำการติดตั้ง class point นะคะ โอเค เรียบร้อยแล้ว อ่าอันนี้นะคะให้ทุกคนคลิกยอมรับข้อตกลงนะคะ แล้วก็ทำการ install คือทำการติดตั้งได้เลย Yes นะคะ รอสักครู่นะคะ เพราะว่าระบบกำลังทำการติดตั้ง ในกรณีที่ทำการอัปโหลด class point นะคะ เราจะต้องมีโปรแกรม Microsoft PowerPoint นะคะ ติดตั้งอยู่บนเครื่องของเราอยู่แล้ว เพราะว่า โปรแกรม class point นะคะ จะเข้าไปอยู่ใน PowerPoint ของเราเอาโดยอัตโนมัตินะคะ ถ้าเราทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็จะรอสักครู่นะคะ อ่าถ้าเราคลิกไปที่ install นะคะ ก็จะมีการบอกว่าวิธีการติดตั้งนะคะ จะมีอะไรบ้างแบบเมื่อกี้นะคะ ที่เราเข้ามา อ่า ก็จะเป็นการติดตั้งนะคะ เป็นพวกเบสิกที่เราต้องทำนะคะ อืม นี่ย้อนกลับ อ่า มาแล้วค่ะ เราก็ next ไปเลย นะคะ ระบบก็จะทำการติดตั้งให้เรานะคะ อันนี้จะให้เรารอสักครู่นะคะ เพื่อทำการติดตั้งระบบ class point นะคะ โอเค เรียบร้อยนะคะ กด finish ได้เลยนะคะ เสร็จสิ้นค่ะ เมื่อทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ Open เลยค่ะ Open PowerPoint นะคะ class point ของเราจะเข้าไปอยู่ใน PowerPoint ทันที เรียบร้อยค่ะ class point ของเรานะคะ ตอนนี้ก็ได้เข้ามาอยู่ในโปรแกรม PowerPoint เรียบร้อย ดูยังไงนะคะว่าเข้ามาอยู่หรือยังนะคะ ให้ทุกคนไปดูแถบด้านบนนะคะ ที่เป็นเมนูตรงนี้นะคะ ให้ทุกคนดูที่คำว่า Inno class point นะคะ อันนี้นะคะก็คือหมายความว่า class point นะคะได้เข้ามาอยู่สำเร็จแล้วนะคะ ก็คลิกลองคลิกเข้าไปดูอ่ะ
PowerPoint ของเรา PowerPoint ของเรานะคะ ก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะคะ ทีนี้ในแผ่นเฟรมนะคะ จะขึ้นว่า class point นะคะ Welcome to class point แน่นอนนะคะว่า class point นี้ได้เข้ามาอยู่ในโปรแกรม PowerPoint ของเราเรียบร้อยแล้ว จะดูยังไงนะคะว่าเข้ามาเรียบร้อยนะคะ หรือทำการติดตั้งเรียบร้อย ให้ทุกคนนะคะไปดูแท็บด้านบนนะคะอ่าทีนี้ทุกคนไปดูที่ Inno class point นะคะ ก็คืออ่ากดเข้าไปค่ะ เราจะทำการ Sign up นะคะ ใส่ชื่อตัวเองค่ะอ่าอันนี้ต้องกรอกให้เรียบร้อยนะคะ Next เลยค่ะ อันนี้แนะนำให้เป็นอีเมลของตัวเองนะคะ อ่ะ เมื่อกรอกอีเมลเรียบร้อยก็ใส่ password นะคะ
Next เลย ClassPoint Sign Up นะคะ ก็จะส่งรหัส หก ตัวนะคะ มาให้เราทางอีเมลนะคะ ที่เราได้ยืนยันไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ อ่ะทีนี้เราก็ไปเปิดอีเมลของเรานะคะ ClassPoint นะคะ อ่ะ ตัวเลขนี้นะคะก็คือรหัสยืนยันนะคะ อ่ะ พอเราใส่รหัส หก ตัวนะคะ แล้วก็ next ไปเลย ทำการ Sign up ได้เลยค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ อ่ะ อันนี้นะคะก็คือเราได้ทำการล็อกอินนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะเราก็จะมาดูแถบเครื่องมือด้านบนนะคะว่า ClassPoint นะคะมีอะไรบ้างนะคะ อ่ะ เมื่อเราสร้างเสร็จแล้วนะคะ มาดูในแถบส่วนที่หนึ่งนะคะ ก็คือปากกาสีทั้งหมดนี้นะคะ อ่า ClassPoint นะคะ จะมีลูกเล่นหลายอย่างด้วยกันนะคะ สามารถทำข้อสอบนะคะได้อย่างสะดวกนะคะสำหรับครูนะคะที่กำลังหา อ่า เครื่องมือนะคะง่ายๆนะคะ เราจะไปดูกันนะคะว่า ClassPoint มีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรก แน่นอนค่ะก็คือปากกาสีนะคะ ก็จะมีไวท์บอร์ดนะคะ ไวท์บอร์ด ก็จะมีหลากหลายนะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูนะคะ ก็จะเป็นกราฟนะคะ เป็น background สามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ ตรงนี้ แล้วก็จะเป็นไวท์บอร์ดให้เขียนได้เลยนะคะ ส่วนมาในส่วนที่สองนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นการทำข้อสอบนะคะ เช่น multiple choice นะคะ word cloud short answer นะคะ slide down แล้วก็ image upload นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะคะ ในวิธีการทำข้อสอบนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น display นะคะ toolbar นะคะ อันนี้ติ๊กมาให้เรียบร้อยนะคะ ว่าต้องใช้อะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะคะ ส่วนโปรแกรมอื่นนะคะสำหรับ PowerPoint ก็คือใช้ได้เหมือนเดิมปกตินะคะ พิเศษมาก็จะเป็นตรงนี้นะคะ ที่เราสามารถออกข้อสอบได้เลยนะคะ ค่ะวิธีนี้นะคะก็จะเป็นการติดตั้งนะคะ ClassPoint ลงใน Microsoft นะคะ PowerPoint ง่ายๆนะคะสำหรับใครที่มีข้อสงสัยนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาทักหรือสอบถามกันได้นะคะ ค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะสำหรับวิธีการสร้าง ClassPoint นะคะ ในโปรแกรม PowerPoint นะคะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะคะ จะเป็นวิธีการสร้างข้อสอบนะคะ ใน ClassPoint ของเรานั่นเองค่ะ